ผู้หญิงแล้วเหรอวะ
คือสมัครตำแหน่งผู้จัดการฝ่ายการตลาดค่ะ
ไม่รับ บริษัทนี้ ไม่ต้องการผู้หญิงเป็นผู้จัดการ ความคิดของผมก็คือความคิดของบริษัท
ถ้าฉันจำไม่ผิด บริษัทนี้เอาความสามารถเป็นที่ตั้ง ไม่ใช่ผู้ชายเป็นที่ตั้ง ไม่ใช่หรอ
ผู้จัดการคะ ผู้จัดการเรียกฉันมา มีอะไรหรือเปล่าคะ
คุณออน พอดีว่าผมมีโปรเจกต์ใหม่ที่ภูเก็ตนะ ผมว่าโปรเจกต์เนี้ยเหมาะกับคุณนะ แล้วคนอย่างคุณนะก็น่าจะทำออกมาได้ดีด้วย ผมเลยอยากให้คุณทำโปรเจกต์นี้นะ
เออ ออนว่าโปรเจกต์นี้มันใหญ่เกินไป ออนเกรงว่าออนจะ
ผมมั่นใจ ว่าคุณนะทำได้ เวลาคุณทำงานน่ะ คุณมีความละเอียดรอบคอบนะ ผมเลยอยากมอบโปรเจกต์นี้ให้คุณ เชื่อผมหน่อยนะ
ค่ะผู้จัดการ ขอบคุณนะคะที่เชื่อใจออน ออนจะพยายามทำให้เต็มที่ค่ะ
นี่คือรายละเอียดของโปรเจกต์นี้นะ
ค่ะ
ไปเถอะ คุณไปทำงานเถอะ
ค่ะ ผู้จัดการคะ โปรเจกต์นี้ออนเป็นคนทำเองทั้งหมด แล้วตอนนี้มันก็ใกล้จะเสร็จแล้ว ทำไมคุณต้องให้ออนสละให้คุณนัทด้วยคะ
คุณออน คุณเป็นสุภาพสตรี เวลาไปคุยงานกลางคืนกับพวกผู้ใหญ่อะ ผมว่ามันไม่ค่อยสะดวกนะ มันก็อันตรายมากด้วยอะ ที่ผมทำแบบเนี้ย เพราะผมเป็นห่วงคุณนะ
แต่ตอนนั้นคุณไม่ได้พูดแบบนี้นี่คะ
แล้วตอนนั้นน่ะ ผมพูดแบบไหนคุณล่ะ
ผู้จัดการบอกว่าออนทำงานมีความละเอียดรอบคอบ แล้วก็มีความอดทน
ที่ผมพูดแบบนั้นน่ะ ผมแค่อยากให้คุณน่ะ มีกำลังใจในการทำงาน คุณคิดเหรอ ถ้าเกิดหน้าตาของคุณไม่ดี ผมจะมอบโปรเจกต์นี้ให้คุณ เชิญ
ขอโทษที่รบกวนนะคะ ฉันมาสมัครงานค่ะ
ผู้หญิงแล้วเหรอวะ โปรเจกต์อะเอาตามนี้นะ ไม่ต้องทำหน้าเศร้า ผู้หญิงอะน่ารำคาญ ออกไป
ค่ะ
แล้วคุณล่ะ มาสมัครงานตำแหน่งอะไร
คือสมัครตำแหน่งผู้จัดการฝ่ายการตลาดค่ะ
ไม่รับ
ไม่รับแต่
ก็บอกแล้วไง ว่าไม่รับ บริษัทนี้ ไม่ต้องการผู้หญิงเป็นผู้จัดการ คุณเข้าใจใช่ไหม
แต่ฉันดูในใบประกาศไม่มีคุณสมบัติข้อใดระบุว่าไม่รับผู้หญิง นี่มันดูถูกเพศสภาพกันนะ
ไม่เขียนนะถูกแล้ว เพราะผมไม่ชอบทำงานกับผู้หญิงเพราะอะไรคุณรู้ไหม
อะไรเหรอคะ
ดูคุณตอนนี้สิ อายุก็น่าจะราวๆ25อีก 2-3 ปี คุณก็ต้องแต่งงาน แต่งงานเสร็จ คุณก็ต้องมีลูก มีลูกคนแรก ก็ต้องมีลูกคนที่สอง แล้วบริษัทก็ต้องมาจ่ายค่าชดเชยนู่นนี่ให้คุณ บริษัทเรา ต้องการคนทำงาน ไม่ใช่รับมาแล้วต้องมาจ่ายค่าจีปาถะให้กับผู้หญิงแบบพวกคุณไปเถอะ ผมไม่รับคุณ
ฉันขอถามคุณหน่อย ความคิดนี้เป็นความคิดส่วนตัวของคุณหรือของบริษัทคะ
ความคิดของผมก็คือความคิดของบริษัท
ถ้าฉันจำไม่ผิด บริษัทนี้เอาความสามารถเป็นที่ตั้ง ไม่ใช่ผู้ชายเป็นที่ตั้ง ไม่ใช่หรอ
ถ้าคุณไม่เอาผู้ชายที่ตั้ง แล้วจะเอาผู้หญิงเป็นที่ตั้ง ผมขอถามคุณหน่อยสิ ผู้หญิงอย่างคุณน่ะ นอกจากทำงานบ้านแล้วอ่ะ พวกคุณน่ะสามารถทำอะไรได้อีกไหม
แต่ประธานบริษัทของคุณเป็นผู้หญิงไม่ใช่หรอ
ท่านประธานงั้นเหรอ ผู้หญิงอย่างเธอ อย่าเอามาเทียบกับท่านประธานเลย พอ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 เลย หัดเตรียมตัวสักบ้างนะ
เอะอะเสียงดังอะไรกันเนี่ย ยอดเดือนนี้ก็ตก นี่มึงทำงานอะไรวะ
สวัสดีครับพี่เขย ใจเย็นก่อนครับ
แล้วผู้หญิงคนนี้ใครอ่ะ
อ๋อ ผู้หญิงคนเนี้ยเขามาสมัครงานนะครับพี่ แต่ผมบอกเขาไปแล้วนะครับว่าบริษัทเรา ไม่รับผู้หญิง แต่เขาอะก็ยังเอาตัวเองไปเทียบกับท่านประธานเลยครับ
เอ้า ท่านประธาน สวัสดีครับ
พี่เคยงั้นหรอ ถ้าฉันไม่มาบริษัทวันเนี้ย บริษัทสาขาเนี้ยคงโดนพวกคุณสองคนขยี้จนเละแน่ๆ เป็นผู้หญิงแล้วมันทำไมหรอ ผู้หญิงก็ทำทุกอย่างได้เหมือนกัน บางทีอาจจะดีกว่าพวกผู้ชายด้วยซ้ำ หรือพวกคุณสองคนไม่พอใจ ให้ฉันสละตำแหน่งประธานให้ เอาไหม
ไม่ครับ พวกผมพอใจครับ
พนักงานคือรากฐานของบริษัท เราไม่ควรแบ่งแยกเพศ ไม่ว่าจะเพศชายหรือเพศหญิง เราควรให้ความสำคัญกับความสามารถ ไม่ใช่แบ่งแยกเพศแบบนี้ ถ้าใครมีความสามารถมากกว่า ไม่ว่าจะเป็นเพศชายหรือเพศหญิง เราก็ควรต้องยอมรับ ไม่ใช่แบ่งแยกเพศแบบนี้ คุณ ไปตามผู้หญิงเมื่อกี้ให้หน่อย
ได้ครับ
เมื่อก่อนฉันเห็นคุณเป็นคนทำงานดี มีความซื่อสัตย์ ฉันเลยมอบสาขานี้ให้คุณเป็นคนดูแล แต่คุณกลับเอาญาติของคุณมาทำงานแทนคุณเนี่ยนะ แต่คุณไม่ได้ดูความสามารถเขาเลย จนทำให้บริษัทเละเทะไปหมดแล้วเนี่ย
คือผม ต้องขอโทษ ท่านประธานด้วยนะครับ พอดีภรรยาผมคลอดลูกนะครับ ต้องการคนดูแล ผมเลยให้น้องผมมาทำงานแทน
พอพอไม่ต้องพูดแล้ว งั้นฉันอนุญาตให้คุณกลับบ้านไปดูแลภรรยาและลูก1 เดือน
แต่ว่า
ไม่เป็นไร ทางนี้ไม่ต้องเป็นห่วง เดี๋ยวบริษัทฉันดูแลเอง บริษัทมีสวัสดิการดีๆแบบเนี้ยเพื่อให้พวกคุณตั้งใจทำงาน ไม่ต้องเป็นห่วงนะ กลับมาตำแหน่งผู้จัดการก็ยังเป็นของคุณ
ขอบคุณท่านประธานมากนะครับผมครับ
ขออนุญาตครับ ผมตามให้แล้วครับ
สวัสดีค่ะท่านประธาน
คุณชื่ออะไรนะ
ภัทรากันกรค่ะ
คุณภัทราการกร ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป คุณได้เป็นผู้จัดการฝ่ายการตลาดแล้วนะ
ฮะ ท่านประธานครับ แล้วผมล่ะครับ
แกยังมีหน้ามาถามอีกเหรอ แกรีบออกไปจากบริษัทเดี๋ยวนี้เลยนะ
พี่ครับ แล้วเงินเดือนผมล่ะครับพี่
แกทำบริษัทเละเทะขนาดนี้ยังจะถามหาเงินเดือนอีกเหรอ จะเอาของกูเลยไหม ไป
คุณภัทราการกร คุณสามารถทำหน้าที่ผู้จัดการฝ่ายการตลาดได้ไหม
ได้ค่ะ
ดีมาก เราเป็นผู้หญิงต้องเข้มแข็งอดทน อย่าให้พวกผู้ชายต้องมาดูถูกว่าพวกเราด้อยกว่าเขา
ค่ะ